ไม่ผมจะไปเอาไม่ได้คนเลย
นี่เอ็มบู
เลย
ได้เดี๋ยวให้พี่เขาแป๊บนึงก่อน โรงพยาบาลขั้นแจกขั้นแจกขั้นแจกด้วยค่ะ ที่เหลือช่วยเอาของขั้นแรก
ที่หมายเป็นชายสองรายนะครับชายสองราย
จริงขอปากนกแก้วหน่อย
ข้ามไปฝั่งท้ายรถพี่ที่อ่ะแกปากตัดที่เหลือออกไปที่อ่ะ
ขอช่วยไป เอาตามพี่ก็ไปเอาปากนกแก้วไหมหน่อยมันหนักเครื่องมันหนัก
เดี๋ยวส่งฝั่งนี้เลย
มี
มีอะไรในเรื่องของคุณ แปลว่าเราอยากสนทนา ความจริงที่เรายังไม่รู้เท่านั้น
รถเดินหน้ามาเลย รถเดินหน้ามาเลย
ไปเช่นนั้น ผมรับครับว่าผมขุ่นมัวแล้วก็อ่อนเพลียมากครับ งั้นก็กลับไปนอนซะดีไหม ผมคืนนี้จะยังไม่นอนนะครับ
สีบ้านแล้วคนครับเนี่ย คนครับเหรอ
โหลดให้โหลดเอาเลย
วันนี้มันตัดแบบนี้เลยเหรอ ครับ10 ล้อนี่ หัวโค้งพอดีไม่มีคู่กรณี รุดโค้ง ใช่ ตำรอดส่วนชาม บ้านส่วนชาม ตำบลเขาแดง อำเภอสะบายอจังหวัดสงขลา
ไม่คือผมอย่าหลัง
คนสวยไหมคนแบบไหมเปลี่ยนคนไหมคนแบบนั้น ได้แล้วได้เลย
แล้วอยู่บนแล้ว เอาอยู่บน
เอานั่งก่อนนั่งก่อนให้นั่งก่อน
เดี๋ยวบอร์ดนี้เขี่ยเข้าไปในรู
ดึงนะบอร์ดแค่พอ
ดึงหลังจับไปหลังหลังขึ้นมาจับแขนจับแขนไป
จับแขนจับแขนให้ก่อนจับแขนให้ก่อนคนหนึ่ง
ยก
ดึงมาเลย
เดี๋ยว
ลากขึ้นไปก่อนลากขึ้นไปก่อน
โอเค
ไปอีกไปอีก
ไปอีกเลยมาไป
เอาเดี๋ยวประคองพี่กันประคองช่วยประคองประคอง
น้องมานี่มา น้องมานี่มา
อยู่ตรงนู้นมา
ปิดผ้าเลยปิดหัวเลยปิดหัวผ้าเลย ดึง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  ดึง เอาดึง ทับหัว ถ้าไม่ออกก็จะดีแล้ว
มาดูลงมาก่อน
ขอบคุณมากเลยพี่
ครับที่ติดอยู่ในรถคาดว่าน่าจะเสียชีวิต
หมูกุ้ม
บอกว่าคงไม่มาเจอกันอีก
ต้องเจอแหละ
ต้องเจอนะ
ไม่เจอไม่ได้
ตายแล้วคงหมดแล้วอ่ะมัวแต่คุยกับพวกเอง
แค่ไปเดี๋ยวรถคันล้อ
ออกจากโรงงานนั้นคือผมมันนั่งรถมาอีกคันหนึ่ง หัวหลางนี่แล้วกัน
แต่ว่าน้องนี่มาแล้ววันนี้กับพอ
ครับผมขามาผมนั่งมากับโปเลย
โอ้แต่ ตามจริงน้องงานปกติอันจะมันจะนั่งมากับพอ
คือมาวันนี้
มาวันนี้วันแรกเตเปลี่ยน
ครับพอชวนมา พอผมเป็นคนชวนผมมาคือว่า
ถึง
มาเล่นนะว่าเวลาเขากลับมันเขากลับคือ ก็คือว่ากันนั้นนะมันกลับไป แล้วก็การลบมันคือแกครับ
โอ้มาด้วยกันแล้วว่าเช้า
ครับ
แต่ว่าเวลาครับไม่ใช่รถนี่ที่นะมันนะ
ครับผมไปรถอีกคันหนึ่ง ไปกับรถเพื่อนแกอีกคันหนึ่ง จากเอ็นให้คนครับเพราะว่า ตามตายกันอยู่บ่
ถึงใครโทรบอกน้องแต่กะเดียว
แม่เป็นคนตู้ ผมตู้
แต่ปีได้ยินที่ในปลายซ้ายว่ากินข้าวแล้วยัง กะเท่านั้นแหละแล้วก็ไม่เล้งอะไรมาถึงกะบอกน้องเขาว่าให้ตามมาเทนี่ แต่กะเดียวนั้นก็ไม่ได้บอกอะไรมากที่ พอเป็นคนขับนะ